สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเรา บิโอเล่ Channel ครับ วันนี้ก็มีข่าวมาอัปเดตอีกแล้วครับสำหรับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับ สื่อของอังกฤษนะครับระบุว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับจะยังเก็บแฮร์รี่แม็กไกวร์ไว้นะครับ เอาไว้ใช้งานต่อ โดยมันเป็นไปตามความต้องการของเอริค เทน ฮากนะครับ แต่ก็ยังไม่ชัวร์ว่าเขาจะได้เป็นกัปตันทีมต่อไปหรือเปล่านะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับฟอร์มตกอย่างมากนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับ จนมีส่วนทำให้ทีมมีผลงาน ที่เลวร้ายตามไปด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดการตั้งประเด็นว่าเขาอาจจะไม่เหมาะสมไม่เหมาะสำหรับการยืนแนวหลังให้กับปีศาจแดงอีกต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ Daily Mail นะครับบอกว่าเอริค เทน ฮากนะครับเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ วางแผนที่จะเก็บเขาไว้ใช้งานต่อนะครับ ตัวเลือกสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอย่างไรก็ตามนะครับ มันก็ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับก็ยังคงอยู่ที่แมนยูนะครับ โดยเอริค เทน ฮากนะครับยังเก็บเขาไว้ใช้งานต่อนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ